ย่างข้ามทางไหนข้ามห้วยนี่โอ้นี่ท่านผู้ชมวิวสุดยอดเลยธรรมชาสติสวยงามอีกเลยโอ้โนี่เพิ่นมาแต่ไ้แตนาเพิ่นเพิ่นก็ไล่ตัวงัวตัวควาย นั kind of ่นคือน้ำตกเนาะซึ่งว่ายังบุหู้สื่ออันนี้ซึ่งเมนเส้นทางการเดินทางไปยังบ้านอ่าวเนาะท่านผู้ชมสบัสดีท่านผู้ชมผมกับบ่าวเตียคำหน้ากายเนาะซึ่งวันนี้บ่าวเตีรงคำได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวยังแขวงไส้สมบูรณ์ท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีพีที่ว่าบ่าวเตียคำได้ออกมาท่องเที่ยวยังมู่บ้านซนเผ่ามงท่านผู้ชมอยู่ในขอเขตนี้นี่ซนเผ่ามงนี่ ความเปอร์เซ็นต์เอาลายที่สุดเนาะอยู่ในแขวงไซส,สมบูรณ์นี่ซึ่งแขวงไซส,สมบูรณ์นี่จะเป็นแขวงที่มีธรรมชาติสวยงามที่สุดเนาะมีะวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเนาะสิ่งที่สําคัญเลยก็เป็นธรรมชาตินะท่านผู้ชมเดียเ๋ยวบัตรคำจะเอาวิวธรรมชาติน้ําตกทางไปยังบ้านอ่าวซึ่งบ้านอ่านี่ห้างจากเทศบาลแขวงประมาณซาวกว่ากิโลเนาะเดี๋ยวเขาจะเอา ທໍາມະຊາດງາมໆໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ ดินสไลด์ดินสไลด์เอา,าต้องเลยลงแยงไปเนาะ<ห>นเพราะว่าปกติก็เป็นทางตูอยางทางดำเนะาะทนผู้ชมแต่ว่ามาในงวันนี้ดินสไลด์เนาะคนกำลังจกเคลียร์ทางอยู่ทางไปเมืองพมก็คนกำลังเคลียร์ทางเคลียร์เอาดินที่มันสไลด์มันสไลด์ไอ้ดินมันเจียนลงมาเนาะโอ้มันมันเจียนดโดนแล้วบนี่ย คือว่าเพื่อนกำลังเคลียร์ทางออกอยู่นอธรรมบุษมศ์เนาะถ้าว่าผู้ใดเดินทางมาเส้นทางนี้ในช่วงนี้เนี่ยก็กจะมีอุปสรรคหน่น้อย,อยทำนี้แหละหวังว่าอีกจังหน่อยเพื่อนก็นสิเคลียร์เพื่อนเละนี่เรากำลังเดินทางไปทีมงานของพวกเราสุดยอดเลยนี่คือเส้นทางไปเส้นทางนี้เนี่ยออกไปเมืองห่งมธรรมบุษมแต่ อาบ้านเป้าหมายที่ทีมงานบอสเตลคัมจะไปนั้นก็เป็นอาบ้านอยู่ระว่างเมืองอนุวงศ์กับอาเมืองเมืองห่มเนาะซึ่งห่างจากเทศบาลเมืองมากับประมาณสาวกุลักษ์เดี๋ยวอันนี้กับรรยากาศเส้นทางการเดินทางของพวกเขาอันนั้นท่านผู้ชมอันนี้คือบรรยากาศเส้นทางการเดินทางไปยังอาบ้านบ้านอ้าวเนาะบ้านอ้าว มามาหาของยู่ของกินบ่นี่เออนอ่อยแสงกันนี่ฮะนอ่อยอือนอ่อยท่านผู้ชมเอาอยู่ใส่หนโอ้ถึงครูนอนอ่อยลูกบ่ฮะเออมากับลูกชายเพื่อนเลยไม่ลูกจะคนเอ่ยขคนอืนออ,อันนี้ผู้กกอ๋อเพื่อนกำลังมาเจ้าอยู่บ้านอย่างกับบ้านอ้าวนี่บ่เอออยู่ใกล้ใ อยู่งไก่ยังไงวันนีากกา้นอตอนนี้ไปหาบ้านอ้าวนี่บโบไกลแล้วเนาะโอ้สามสี่ลักกระหอดนี่เนะาะท่านผู้ชมเฮาเฮาบุ๋เมยนคนงงตีบุ๋เมย์เห็นเนะเาะบ้านอ้าวเหนือบนนี้โอ้มีอยู่สามบ้านโอ้นี่ท่านผู้ชมธรรมชาติงามเลยเดียวบ่จะข้ามจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งวิถีชีวิตของเพื่อนยู่ตามสายน้ำนะเพื่อนพี่พี่เด็กๆคนอาบน้ำเฮ้ยได้ข้ามได้นี่ ข้ามทางไหนข้ามไปทางนั้นข้ามทางไหนฮะย่างข้ามทางไหนข้ามห้วยนี่โอ้นี่ท่านผู้ชมวิวสุดยอดเลยธรรมศาสติสวยงามอีหลีนี่เบึงเล็กๆพัดอาบน้ำตัวเอ็ดตัวโอ้ค้กหลายค้กหลายสุดยอดสุดยอดเลย นี่คือเป็นภาพทุ่งให้ทุ่งหน้าและแม่น้ำเนาะที่ว่าลเลี้ยงชีวิตพี่น้องประชาชนชาวบ้านอ่าวเหนือ,อเมืองอนุวงศ์แขวงไส้สมบูรณ์ซึ่งแม่น้ำแห่งนี้นี่เป็นแม่น้ำที่สำคัญเป็นสายเลือดลักของชนเผ่าของอมู่บ้านเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะซึ่งแม่น้ำแห่งนี้นี่จะ เพื่อจะนำไซด์เข้าออไปยังผลิตพลับปุกของเพืนเห็นบ่ทำผสมทงไฮทง,งาเพืนไหนสวยงามขนาดนี่คือธรรมชาติสุดๆเลยโอ้ทางนั้นนี่จะมีตัวควายเนาะตัวควายแล้วกับประชาสนเพืนมาใส่น้ำมาอาบน้ำมาใส่มองโอ้ยเห็นแล้วโอ้สุดอยอด เดี๋ยวจะไปยางไล่ตัวคขวายนะเพื่อนสบายดีสบายดีไอ้โอ้ควายจะเบิดมั้นฮะยุวายจะเบิดบ่งามขนาดนี้นผบบชมวิธีชีวิตสุดยอด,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 ดเลย เพิ่นมาแต่ให้แต่หน้าเพิ่นเพิ่นก็ไล่ตัวงัวตัวควายเพิ่นมาเนาะนผู้สมเนาะนี่คือวิถีชีวิตของพี่น้องส้นพะโมงอยู่บ้านอ่าวถือว่ายังใส้ชีวิตแบบสวยงามที่สุดเลยเนาะนผู้สมเนาะภาพยามแรงแบบนี้เนาะก็จะประมาณนี้เนาะบอติค่ะติดใจมาครั้งแรกนี่ติดใจเลยเนาะที่ได้เห็นพี่น้องส้นพะโมงอีก ส่วนหนึ่งของประเทศลาวเนะาะท่านผู้ชมสวัสดี <c oughs> ลูกเนาะสวัสดีสวัยดีสบายดีขอรอบบ้านหน่อยเด้อพอดีอยากเห็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแบบซีนะ่ะงามงามเลยีอีกส่วนหนึ่งของอบ้านอ้าวเนาะบ้านอ้าวซึ่งเป็นบ้านที่มีธรมรมชาติสวยงามขนาดทา่านผู้ชมขออนุญาตไอซ์ซื้ออย่างก่อน กวนนั่งรอกวนนั่งรอกวนนั่งรอนี่เป็นซื่อเป็นภาษาพะมงเขาเนาะเเม่ละจะสวยงามเลยก็อันเนี้ว่าไอ้ขาเหยียกบ่คาคาเหยียบอยู่บ่ยังบวชขาอยู่บวชขาเนาะอ่าน้องอยากอยากขออนุญาตให้ไอ้พาเบิ่งส้มบ้านไอ้กระไดบ่ได้ระเนาะเดี๋ย,ยวเขาซืออ้อขนมไว้ไปให้เด็กน้อยน้ำ นี่ฮะนี่โบเป็นยังเนาะไปเลาะเลยเนาะไอเนาะน้องขออนุญาตเด้น้องซื้อเตียงคํำโดยยุขแข่งขมวนนาะโดยมามาเที่ยวเม่นมาเที่ยวเลยอยากเห็นอยากเห็นวิธีส้นเพ่าอยู่บนอื่นกับเพื่อนว่าจะโบคืออยู่เขตนี้เขตนี้นี่จะเป็นจุดตั้งเดิมของพี่น้องพ่อมงเรานะก็เลยอยากเลาะขอเนี่ยได้ได้ ซื่อซื้อสั้นๆมีบ่เอิ้นอายง่ายๆนี่จงจงโอเคไอ้จงได้ขอญาติเอิ้นไอ้จงเดี๋ยวสิให้ไอ้จงอ่าพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งอ่าวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านอ่าวเนาะจักหน่อยนึงป่ะโอ้นี่เนาะท่านผู้ชมบ่คํากะดีใจแหงอีหลีที่ได้มีโอกาสมาในครั้งนี้เนาะ คือบาแต่คำพักอยู่ตัวเมืองอนุวงศ์บ้านบ้านอย่างกับบ้านผู้ผัวซ้างผู้หัวซ้างเนาะกระไก่เติบท่านผู้ชมสาวก็รักทางมานี่กับโมเมนของง่ายเนาะมีแต่พูบอกได้เลยว่าถ้ารถบวงแหงทำใจเลยเฮือนที่นี่แหละโอ้เฮือนไอ้นี่เนาะ ทันสิลอ้อก็เข้าไปนี่ล <ะ S 2> เลาะไปงนี้ได้หรือว่าเลาะไปทางนี้ก็ได้เลยโดยโดยเลาะไปทางนี้ก่อนเลาะไปทางนี้ก่อนแล้วจังมาหยามเงอนอายก่อนจับเ <c oughs> ดี๋ยวให้พเพื่อนเอารถไปหยามเงอนอายก่อนเฉยหน่อยนึ่นนี้ทีมงานสกัดไปฮัทยูเซส์ยโยยงเอ๋ยอยอง <c oughs> ย,อยองเนาะอ,อ,อ่ะาเฮียนภาษา โซนเผ่านั้นทำผชมเดี๋ยวเราจะเลาะไปทางนี้ธรรมชาติงามงามมิลีงามแหงสุดยอดเลยกตต้องขอขอบใจทางไอ้ยงเนาะจงเนาะไอ้ j o n ะเออเออดูดูเอินดูดูเดี๋ยวจะชื่อเองเนาะไอ้จงอันนี้เสียงฝาก fc ทุกทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งภาพวิถีชีวิตของพี่น้องเผ่ามงของพวกเราอยู่ในเขตเซนนบุเลยแหละวันนี้เนาะไอ้เนาะ สิว่าเพิ่นยังใช้ชีวิตแบบดังเดิมอยู่เลยอาชีพส่วนใหญ่ของพี่น้องเฮานี่เฮ็ดนาบ่ไ้เออมีเฮ็ดนากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์เนาะอย่างสัตว์นี่ประเภทใดส่วนใหญ่งัวงัวงัวควายม้าเอองัวควายม้าอีกโอม้าก็มีมีโอเฮาสามารถเห็นได้บ่มื้อนี้ได้อยู่่เออเฮาเลาะบ้านกันเนาะเดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งนี่เฮือนซานเพิ่นก็จะเป็นลักษณะบลเนาะท่านผู้ชม ามวิถีสซนผ้าม้งนี่เพื่อนจะปุกเงือนแล้วจะอยู่ตามพื้นดินเลยเนาะปกติจะอยู่ตามพื้นดินเลยนะคุผู้ชมเพิ่นจะอ่อแบบว่าปุกเงือนยกพื้นขึ้นแบบคนลาวราลุ่มแต่เฮะนะทางทางโซนเท่าลาวลุ่มนี่ขาจะาปุกเงือนจะมีเสาตั้งขึ้นแต่ว่าสซนผ้ามอง้งเาเอาตามดินเลยเนาะแต่ว่าบอกได้เลยว่าสะอาดเนาะ สะอาดที่สุดโดยเฉพาะเฮือนไหนที่ว่ามีลูกสาวสองสามคนนี่โอ้ยว้าวเลยเฮือนนี่สะอาดสุดยอดเลยนี่นี่บรรยากาศการใช้ชีวิตของเล็กน้อยนี่เพื่อนก็นมีเต็นท์ยางน้ำได้ชมวิวชมทางนี้ก็ได้เพื่อนก็ลีนเต็นท์ยางน้ำขึอนกัน,น,น,อ,ยน,อ,กนอยู่บ้านเฮาไดา้ได้เลี้ยงงวัวซนนะบ,บ่ เลี้ยงอยู่เนาะจักคนเลี้ยงงูส้นเหรอโอ้สไลด์คนวะเพื่อนนิยมเนาะเอ้นิยมเลี้ยงเอาไว้ส้นมือกินเจียงบ่เออยไม่ละกีฬาสุมเผ้าไหมกีฬาสุมเพ้าเนาะตอนนี้เนาะอือ๋อเป็นสลายเพช่ไหมมาส่งตอนกินเจียงกินเจียงเดือนใดก็กินเจียงก็เดือนสิบสองเนี่ยเดือนสิบสองนี่ยนะเดี๋ยวเขาย่างเนาะบ้าน เฮมสิบห้าคำหรอเฮมสิบห้าคำไม่เลเข้าไปเรื่งคำนี่เพิ่งกเหตุพียนันั้นเลย ที่ปู่ย่าตาใหญ่ให้รับแทนเพื่อนจะเอินมาเข้าอีน่ะน,นะจะเฮ็ดคล้ายๆคือพูดเท่านั้นแหละคล้ายๆคือพูดแต่ว่ามันสิต่างเดือนเนาะคือคือพูดนี่พูดนี่เพือ่อนจะเฮ็ดในช่วงบุญห่อเข้าขอเ,เอิออ้นบุญห่อเข้าสองสองสองห่อห่อเข้าสลากกับประดับดิน,นแต่ว่าซนเผา,าเฮาแหละคือปีละครั้งเท่อเดียว <ha> อยู่ในงานกินเจียงเลยเนาะนม่ก่อนเข้าไหม อืมข้าวใหม่กับเกี๊ยงเจี๊ยบสะไหล่แม่นแต่ข้าวใหม่แล้วก็เกี๊ยงเจี๊ยแม่นเพินเฮ็ดหนยๆๆเห็ดคือคือปุ๊บๆไผสิ้นเห็ดจุดกุ๊ดเลยเนาะอูเฮาเ้าเนเห็ดกเฮ็ดกันนั่นแหละอยู่บ้านเฮามีประมาณจักหลังคาเฮือนนี่ประมาณ150บ้านประมาณประมาณ150เนาะโอ้บ้านใหญ่สุดขวดเดี๋ยวเฮาจะย่างเลาะเบิ่งวิถีชีวิตท่านผู้ชมนี่แหละความเรียบง่ายของอ่าคนลาวเฮาในส่วนบทเนาะ พาแยงเนี่สบายดียอ้อยงมาเฮียนมาเฮียนโอ้ตกไก่นะงงามเนาะธรรมดาวันนี้นี่ท่านผู้ชมเฮือนเพิน่นจะเป็นส้นไห้คนส้นเผาเล้วสูงอยู่ประเทศลลวเขาอนี่มักจะปุ๊กเฮือนอยู่ตามแบบเป็นที่ าหาบสันเนาะส่วนใหญ่อยู่ตามผู้ดอยเฮ <c oughs> ือนเพื่อนจะปุ๊กไปตามสันผู้ไปเบส่เลยเนาะ <c oughs> ตัวน,นี้จะเป็นเฮือนเพื่อนแบบเก่าแก่เลย <c oughs> เพื่อนยังมุงไม้แปลนอยู่ <c oughs> ถึงว่าจะยู่เขตโซนบดแต่ว่าการการปุ๊กเฮือนเป็นระบบระเบียบเลาะเรียบไปตามส่งฝากทางแต่ว่าจุดเด่นของบ้านนี้นี่ แม่นธรรมชาติสายน้ําสายห้วยภูเขาโอ้บาดเดนคำเห็นแล้วนี่บอกเลยเลยว่าขาเจ้าอยู่เบิ่นขุมทรัพย์ออกซิเนาะอยู่บิ่นที่ว่าชื่อว่าจังไหนบิ่นที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์แล้วก็สวยงามที่สุดเลยเหมาะแก่การมาท่องเที่ยวทนผสมอยู่หมู่บ้านนี่มาได้นีเนาะนอกจากเพื่อนเลี้ยงสัตว์เพ็ดกสิกรรมแล้ว เพื่อนยังมีอาชีพเสริมอื่นๆในๆบ่อยู่เฮือนเป็นประเภทตั้มบ่ประเภทตั้มผ้าประเภทยังไงสันหลายเพื่อนบ่ได้เห็ดตั้มผ้านะเพื่อนม่ได้เห็ดอันคือพิธีเราสุบเรียกว่าปันดโดปันดโดปันโด <c oughs> โอ้มื้อน,นี้ได้เห็นบ่พิธีป,ปันโดนี่ปันโดคือกัเห็ดขึ้นตามผ้าเลยไหมเห็ดเห็ดสุดบ่เห็ดสุดจนเผานี่มึงไงนะอืมโอ้มื้อนี้สิให้ไอ้จงนี่ ภาไปเบิ่งแม่นบ่เบิ่งอันสุดสนเผาเฮานี่บ่มีบ่แต่ละเฮือนช่วงนี้อ๋มันเฮาก็มีแต่เฮาก็มีอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นเอาไว้นุ่งยามกินเจียงแม่นล่ะแม่นมีบุนอีหยังเพิ่นก็นุ่งนบ่มี่นุ่งแต่กอนเด้แต่กอนแต่กอนนุ่งบ่โอตกอนนี่ก็นแต่สนไหลดควายหันเฮาก็บ มันยุ่งง่ายเนาะแต่ว่าหัวเนี่ยมีดเจียงนี่ทผูุชมสังเกตเลยว่าเพื่อนบุปะาเด็ดขาดเลยหีดทองตัวนี้นี่สุดของเพื่อนนี่คือเกี่ยมไว้เฉพาะในงานนั้นเลยในยุคปัจจุบันนี้นะหมแว่าสุดของผู้ยิงผู้ทายนี่มันจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันหน่อยเนาะมันจะมีแบบเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันแล้วก็แต่ละคนี่สุดนี่จะบุกคือกันที่มันบุกคือกันบุกคือกันเนาะ ม้งนี่เกิดขึ้นก็มีม้งขาวม้งลายเด็กะม้งเขียวอันนมันสุดมันก็จะต่างกันนิดนึงอ่าเนาะเฮานี่ม้งเนาะส่วนเผาอันนี้ก็ม้งม้งขาวม้งขาวเนาะเอออ๋อซึ่วนผ้าม้งเขาก็จะมีม้งขาวม้งลายเนาะแล้วก็ม้งดำก็คือคือคือไทยดำมาแหละไทยดำไทยแอ๊ะไทยซ้ำลักษณะแบบนีนะส่วนเผาไต่ส่วนเผาไต่นี่ก็ยังมีมีลายแล้วท่านผู้ชมเลย สวยงามยขึ้นมากันโอ้บอลอลรกายมากยางนี้สวยงามขนาดนี้โบโบซอดกันบ่ทางในโบซอดกันบ่ทางนี้ก็่สอบสอบแบบค้นใช่อ๋อนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวบัตรคำเดี๋ยวบัตรคำจะพาท่านผู้ชมลงมาเบื้องงัวเนาะซึ่งเป็นสัตว์ที่ผึ่อนนิยมเลี้ยงเพึ่นนิยมเลี้ยงที่สุดใน ขอบเขตส้นเผ่ามงพวกเขานี่เพื่อเน,นเลี้ยงไว้เพื่อนจะเอาไปแข่งขันกันในเวลาที่เพื่อนเฮ็ดบุญกินเจียงเนาะเฮ็ดบุญกินเจียงเพื่อนจะเอางัวไปไปส้นกันเนาะแข่งขันกันสบายดีพ่อสบายดีโอ้งวยพ่อบนนี้โดยด้วยดวยดดยโอ้ขออนุาญาตมาเบิง่งบรรยากาศเงือนซาน้านซอง โอ้งูอะไรนี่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 เพื่อนจะเลี้ยงไว้ยังเงินสนง่ญ่เพื่อนมักเลี้ยงอันนั้นละโตปะผู้ผู้ที่เลี้ยงนี่ไสดผู้มาดทซื้อผู้ใดมาดที่เลี้ยงที่ซื้อผู้ใดมักจังเลี้ยงเนาะโอ้ค้ปาาแต่ัตดีกวค้มออยล้ายๆกับ ผ kind of like ู้เพ like ิ่นแมกเลี้ยงไก่ตีเพิ่นก็เออเฮือนได้มักตีไก่เนาะเออเออก็เลี้ยงไก่ตีบักิเทนี่บ่ร้อนดอกบ่ร้อนเนาะมันได้ต้องได้เอาใจใส่แท้ๆเนาะคือบางบอนนี่เพิ่นเอามาแล้วเพิ่นยังซอยน้อยๆคือกันน่ะอืออ่ะเดี๋ยวเฮาจะไปเลาะเก็บบรรยากาศอีกท่านผู้ชมไปเบิ่งโอ้อยากเห็น ตอนเพื่อนกราแฟของยู่ของกินกรับบ้านเด้ยังบัท่านได้เห็นเลยท่านผู้ชมไหมวิวงามขนาดนเเียงไไดนนะห็หอ <c oughs> ตอนกินเจียงหน่อยเนาะโอุ้นะเพื่อนเพื่อนทางนั้นนะค <c oughs> ักขนาดเพื่อนอะไรเพื่อนเอ่อคนนี่บ่อเพื่อนประชาชนเท่านี้บ่เ <c oughs> พื่อนเนี่ยนะเพื่อนดินน้อยพอดนะดินน้อยเนาะเพื่อนเราไปยู่ทึงเพื่อนเลย บ่อนที่ส้นเผาเขาอยู่นี่เพื่อนกับมักยุ่ตามผู้อยู่แล้วเนาะตามที่เฮาสังเกตเห็นนี่ส้นเผามงของพวกเขานี่จะปุ๊กเงอนอยุ่ตามผู้เพราะว่าในเมื่อก่อนเพื่อนกับยุ่ยไปซีเนาะถึงลูกหลานนาก็ต้องได้ยุ่ยเนาะสบายดีเออหูความสบายดีด้วยผู้น้่ยๆนยอ่ะ คือว่าบ้านนี้นี่เพื่อนกะคันซิว่าหล่ะกะหูหูภาษาลาวเขายากว่าหลายได้แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรได้เนี่ยเขาเอาอย่างนี้ผู้น้อยๆกห็หูนะคือบางบ้านนี่ลมนำานบูหูเลยได้บูหูเลยเพื่อนกะเข้าเฮียนหลแล้วเพื่อนเข้าเฮียนไหลแล้วตัวนี้โอ้ไม่อย่างตัวนี้งัวยบ่นี่ฮะนี่คือบ่อนที่เพื่อนเลี้ยงเนาะ คนที่เลี้ยงงัวนี้ได้นี่ต้องมีความดุมันขนาดแหละและใจมากที่สุดที่จะเลี้ยงงัวโซนเหล่านี้ได้นี่เพราะว่างัวที่เพื่อนเอาขัางไว้นี่นี่เพื่อนต้องไปเอาหญ้าในมือนึ่งในบดตั้มก็สามหาซี่เถอเพื่อมาให้งัวนี่กินนะทะนผสมเนาะก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งที่ว่าใน,น,นวิถีชีวิตของพี่น้องโซนเผ่อมอาม้งน,นทงอทนผสมเนาะเธอเป็นเอกลักษณ์เลยนี่มีความสุขขนาดได้มาเลาะไปสิ สัญญาณเลย100กว่าครบครัวเฮาย่างออกนี่ไปรถเท่าใด๋แล้วเนาะเท่าใด๋อ่าเดี๋ยวเพิ่นเลี้ยงนกแกนําเดี๋ยวเฮาจะออกเดินทางไปยังบ้านกลางจุดนี้นี่เป็นบ้านเหนือท่านผู้ชมอืบ้านอาวเหนือเดี๋ยวเฮาจะไปบ้านอาวกลางเนาะที่ว่ามีขัวมีขัวเาเอิ้นว่าขัวอู้ข้ามข้ามแม่น้ําหยังน้ําอาวน้ําอาวโอ้น้ําอาวเลยซื้อบ้านนี้ตัง ตังซื่อบ้านอ้าวนี่ย้อนว่าแม่น้าอ้าวเนาะตังซื่อตามเอ่อตามธรรมชาติคัชสิว่าน่อหนึ่งเพราะว่าเพื่อนมาใช้ชีวิตอยู่สายน้ําอ้าวเพื่อนกับตั้งซื้อบ้านนี้ว่าบ้านอ้าวเนาทนผู้ชมเนาะเดี๋ยวเฮาจะติดตามไปนําการวิถีชีวิตพี่น้องบ้านอ้าวอยู่บ้านกลางจะเป็นจังไดสวยงามสําใดเนาะหรือว่าจะสวยงามก็นี่บอกหรือว่าซ้ากันเดี๋ยวติดตามไปํากันเนาทนผู้ชมเนาะูิทีบ้านกลาง